สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดสามจุดหนึ่ง การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งสองหลัก ตัวหารหนึ่งหลัก และผลหารสองหลักโดยการหารยาวค่ะ อ่า ดูผลหารสองหลักแสดงว่าต้องมีตัวเลขสองตัวแน่นอน อ่ะ เรามาดูกันเลยข้อที่หนึ่งเขาให้เด็กๆหาผลหารโดยการหารยาว ทบทวนสัญลักษณ์แบบนี้ เราจะเรียกว่าเครื่องหมายการหารยาวนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ห้าสิบสี่ หารด้วยสาม ในการทำแบบฝึกหัดหน้านี้เราจะทำแตกต่างจากแบบฝึกหัดหน้าที่ผ่านมานะคะ ในสูตรคูณมันมีแค่สามคูณสิบสองได้สามสิบหก มันยังไม่มีถึงสามคูณห้าสิบสี่ อ่า ทีนี้เด็กๆมาลองดู หนูต้องดูสูตรคูณแม่สามค่ะเด็กๆ อันดับแรกดูสูตรคูณแม่สามทีนี้ เวลาเราหารแบบนี้เราจะพิจารณาจากหลักสิบก่อนค่ะ หลักสิบคุณครูจะให้เป็นสีเขียวนะคะ ดูสูตรคูณแม่สามค่ะ สามคูณอะไรได้ห้า ไม่มี มีแต่สามคูณกับหนึ่ง ได้สามค่ะ เขียนหนึ่งไว้ด้านบน เขียนสามไว้ด้านล่าง จากนั้นนำมาลบกันค่ะ ห้า ลบกับสาม ได้สอง เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเด็กๆดึงสี่ลงมาค่ะ ทีนี้หนูดูสูตรคูณแม่สาม สาม คูณอะไรได้ยี่สิบสี่ สาม คูณกับแปด ได้ยี่สิบสี่ค่ะ แสดงว่าเด็กๆจะต้องเติมแปดไว้ด้านบน เติมยี่สิบสี่ไว้ด้านล่าง จากนั้นลบกันจะได้ศูนย์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับข้อนี้ผลลัพธ์ที่เด็กๆได้จะอยู่ด้านบน ก็คือเลขสิบแปดนั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆก็ตอบข้างล่างว่า สิบแปด ทีนี้เวลาหนูตรวจคำตอบ การตรวจคำตอบคือการนำตัวหาร คูณกับผลลัพธ์ จะต้องเท่ากับตัวตั้งค่ะ วิธีตรวจคำตอบอันนี้คุณครูทบทวนให้นะคะ หนูก็คูณเลยข้อนี้ ตัวหารก็คือสาม ตัวตั้งก็คือสิบแปด ตั้งคูณข้างๆค่ะ สิบแปด คูณด้วยสาม แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทด สอง สามคูณหนึ่งได้สาม บวกสองเป็นห้า ได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ เสร็จแล้วค่ะสำหรับข้อนี้ ต่อไปดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง แปดสิบห้า หารด้วย ห้า เหมือนเดิมค่ะเด็กๆจะต้องพิจารณาสูตรคูณแม่ห้า ตัวแรกที่หนูจะต้องดูคือ ห้า คูณอะไรได้ แปด หนูต้องดูหลักสิบก่อนค่ะเด็กๆ สูตรคูณแม่ห้า ไม่มีห้าคูณอะไรได้แปด มีแต่ห้าคูณกับ หนึ่ง ได้ห้า นำเป็นลบกันค่ะ นำแปดลบกับห้า ได้สาม จากนั้นห้าที่เป็นหลักหน่วย ดึงลงมาข้างล่างเลยค่ะเด็กๆ อ่า ทีนี้พอดึงลงมาข้างล่างแล้วหนูดูสูตรคูณแม่ห้า ห้าคูณกับอะไรได้ สามสิบห้า ห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้า เติมสามสิบห้าข้างล่างอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นลบกัน สามสิบห้าลบสามสิบห้าได้ศูนย์ เสร็จแล้วค่ะ คำตอบของข้อนี้ ได้ แปดสิบห้าหารห้าจะได้ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ตรวจคำตอบค่ะเด็กๆ นำตัวหารก็คือห้า ไปคูณกับผลลัพธ์ก็คือ สิบเจ็ด ถ้ามันออกมาเป็นตัวตั้งก็แสดงว่าเราหารถูก ตั้งค่ะ สิบเจ็ด คูณห้า ห้า คูณเจ็ด ได้ สามสิบห้า ใส่ห้า ทด สาม ห้า หนึ่ง เป็นห้า บวกสาม เป็นแปด จบแล้วค่ะ ได้ แปดสิบห้า เหมือนกันเลย ต่อไปดูที่ข้อสามนะคะ เจ็ดสิบหก หารด้วย สี่ เด็กๆต้องดูสูตรคูณแม่สี่ค่ะ ตัวแรกที่หนูจะต้องดูคือหนูต้องดูหลัก สิบ ก่อนก็คือเลขเจ็ด อ่า สี่ คูณอะไรได้เจ็ด ไม่มี มีแต่สี่ คูณกับหนึ่ง ได้สี่ เติมหนึ่งไว้ด้านบน เติมสี่ไว้ด้านล่างค่ะ จากนั้นลบกัน เจ็ด คูณสี่ ลบกันแล้วได้สาม จากนั้นหนูดึงหกลงมาค่ะ ดึงมาข้างล่างเลยนะคะ อ่า ทีนี้หนูดูสูตรคูณแม่สี่เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ สี่ คูณอะไรได้ สามสิบหก สี่ คูณเก้า ได้ สามสิบหก เติมเก้าไว้ด้านบน เติม สามสิบหก อีกหนึ่งรอบไว้ด้านล่าง จากนั้นลบกันค่ะ สามสิบหก ลบ สามสิบหก เหลือศูนย์ เสร็จแล้วค่ะ ข้อนี้คำตอบของ เจ็ดสิบหก หารสี่ จะได้เท่ากับ สิบเก้า ค่ะ ตรวจคำตอบค่ะเด็กๆ นำตัวหารคูณกับผลลัพธ์ ตัวหารข้อนี้ก็คือ สี่ ผลลัพธ์ก็คือ สิบเก้า ตั้งคูณด้านข้างค่ะ สิบเก้า คูณ สี่ เก้า คูณ สี่ ได้ สามสิบหก ใส่ หก ทด สาม สี่ คูณ หนึ่ง ได้ สี่ บวก สาม เป็น เจ็ด ตรงกันค่ะ ก็คือ สิบเก้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อไปดูข้อที่สี่ค่ะ เก้าสิบหก หารด้วย หก ข้อนี้เราจะมาทบทวนกันว่าเด็กๆลืมหรือยัง เก้าสิบหก เราจะเรียกว่าตัวตั้งค่ะ ส่วน หก เราจะเรียกว่าตัวหารค่ะ เวลาเด็กๆดูสูตรคูณ หนูจะต้องดูสูตรคูณแม่ หก นะคะ อ่า ดูสูตรคูณแม่ หก เลย และตัวแรกที่หนูจะต้องดูคือต้องดูหลัก สิบ ค่ะ เก้า คูณอะไร อ๋อ ไม่ใช่ คุณครูพูดผิด หก คูณอะไรได้ เก้า ไม่มี มีแต่ หก คูณ หนึ่ง ได้ หก เติม หนึ่ง ไว้ด้านบนค่ะ และเติม หก ไว้ด้านล่าง จากนั้นนำไปลบกันค่ะ เก้า ลบกับ หก ได้ สาม ค่ะ จากนั้น หก ที่อยู่ในหลักหน่วย ดึงเขาลงมาค่ะเด็กๆ หนูก็ดูสูตรคูณแม่ หก เหมือนเดิมค่ะ หก คูณอะไรได้ สามสิบหก คะ หก คูณกับ หก ได้ สามสิบหก หนูเติม หก ไว้ด้านบน และเติม สามสิบหก ไว้ด้านล่างค่ะ จากนั้นนำไปลบกันค่ะ สามสิบหก ลบ สามสิบหก ได้ ศูนย์ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คำตอบของข้อนี้ เก้าสิบหก หาร หก ก็คือ สิบหก ค่ะ วิธีการตรวจคำตอบเหมือนเดิมค่ะ เราจะนำตัวหารก็คือ หก คูณด้วยผลลัพธ์ก็คือ สิบหก ถ้ามันเท่ากับตัวตั้ง เก้าสิบหก ก็จะถูกต้อง ตั้งข้างๆค่ะ สิบหก คูณ หก หก คูณ หก ได้ สามสิบหก ใส่ หก ทด สาม หก คูณ หนึ่ง ได้ หก บวกตัวทด สาม เป็น เก้า จบแล้วค่ะข้อนี้ได้ เก้าสิบหก ซึ่งตรงกับตัวตั้ง ก็แสดงว่าเด็กๆทำถูกต้องค่ะ สำหรับเฉลยหน้าที่ สิบเอ็ด คุณครูก็จบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนมากๆค่ะที่เข้ามาทบทวนแบบฝึกหัด